ก็เรียกว่านาคเกี้ยวเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านบนนะคะ
นาเกียวแล้วก็มีฝั่งลูกนิมิตด้วยนะคะ
อืม แล้วก็มีฝั่งนะ
ไม่แน่ใจตอนนี้ปิดหรือยังหนูมารอบที่แล้วมันปิดนะ
อืม นาคเกี้ยว
เลยคือคนไม่รู้ไม่ขึ้น อืมเนี่ยผู้หญิงเอา
อืม เพราะนั้นเราต้องรู้ ไปรีบไปแล้วฝนตกนะ ทีนี้เราก็จะมาไหว้นะคะไหว้สักการะขอพรพญานาค ข้างบนนี้จะเขาเรียกว่าเป็นนาคเกี้ยวนะข้างบนนี้นะคะ ไป ขึ้นข้างบนก่อนนะคะฝนตก ฝั่งนิมิตตรงนี้ก็มีจะมีนิมิตด้วยนะคะโน่นนาคเกี้ยวด้านโน้น โน่นนะคะ ฝนก็เสี่ยงฝน นี่ก็จะเรียกว่านาคเกี้ยวนะคะ จะมีเสียนสองเสียนนะพันกันแล้วก็จะมีหางนะคะ ซ้ายรอบไปตรงถึง ประตูนี่นะคะ ตรงประตูทางเข้านะคะ ด้านนี้เนาะ เราจะจะซูมให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนาคเกี้ยวสองเสียนนะคะ หางก็จะยาวมานี่นะคะ
ภพภูมิแห่งนาคนั้นมีลักษณะของรูปลักษณ์เป็นงูติดตาม ประดุจดังเทพเทวาประจำกาย เหตุเพราะพญานาคนั้นมีฤทธิ์เดชคอยปกป้องคุ้มครอง อีกทั้งยังเป็นภพภูมิที่มีสมบัติ มากมาย ดังนั้นคนที่บูชาพญานาคจึงมักมีโชคลาภ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง เหตุเพราะพญานาคนั้นคอยสนับสนุนช่วยเหลือตามกำลังบุญและศรัทธาที่มี